สวัสดีครับ ผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์ วันนี้ครับเรามารีวิวจำหน่ายสินค้า หนึ่ง รายการนะครับเป็นรถขุดครับไซส์ขนาด หนึ่งจุดห้า ตันนะครับเป็นแบรนด์ KOMATSU รุ่นนะครับ พี ซี สิบห้า นะครับขีดหกนะครับรายการนี้เป็นหนึ่งรายการที่เหมาะสำหรับคือลูกค้าที่เริ่มต้นใหม่งบน้อยๆงบมีจำกัด และรวมไปถึงนะครับคือเรื่องของการหาอะไหล่ซ่อมแซมง่าย สมรรถนะง่าย ตรงนี้ถือว่าเป็นรถระดับ top ๆเลยก็ว่าได้สำหรับสาย KOMATSU แล้วก็อย่างนะครับคือเหมาะสำหรับพวกงานสวน งานใช้ส่วนตัวงานรับเหมารับจ้างในเขตพื้นที่ชุมชนเล็กๆน้อยๆตัวนี้ถือว่ารับจบได้นะครับอ่านะครับเข้าเรื่องนะครับรายการนี้เป็นสเปคเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลแล้วนะครับขนาดสามสูบนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนรูปแบบปั๊มเป็นปั๊มเฟืองโรตารี่ขนาดสามตอนนะครับ control นะครับเป็น control ลูกหมากกันชัดตำแหน่งอยู่ด้านหน้านะครับหน้าปัดหน้าจอดั้งเดิมเป็นอนาล็อกตอนนี้คือเราติดตั้งนะครับมีดิจิตอลเจือปนอย่างเช่นเกจความร้อนเป็นตัวเลขให้เห็นชัดเจนเลยว่าอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะน่าใช้นะครับและลงตัวเป็นถือว่าเป็นรถโฉมคลาสสิกเลยนะครับสำหรับรายการนี้ซ่อมมงซ่อมแซมง่าย และเรื่องการดูแลการบำรุงรักษาก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับอ่านะครับคือรายการนี้นะครับผมมาเปิดค่าตัวนะครับเพียงแค่ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถตัวนี้ก็คือเราจะมีการเก็บสีเก็บงานเช็คระบบเปลี่ยนแปะสติกเกอร์ใหม่และรวมไปถึงนะครับคือช่วงล่างนะครับคือเปลี่ยนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเฟือง sprocket ใหม่นะครับโซ่ใหม่อ่า roller carrier ตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมดมูลค่าในการที่เปลี่ยนในครั้งนี้เฉพาะช่วงล่างอย่างเดียวก็ สามสี่ หมื่นแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือไล่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับคือรถเนี่ยสามารถเอาไปแล้วไปใช้งานพร้อมใช้งานพร้อมลงงานได้เลยระบบระบบไฟต่างๆนะครับพวกไฟสปอตไลท์ไซเรนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรามีให้ครบครันนะครับพวกจอเจอมอนิเตอร์อะไรที่มันขาดบกพร่องอะไรเราทำใหม่หมดนะครับชั่วโมงชั่วโมงใช้งานเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดนะครับคือรายการนี้เป็นหนึ่งรายการนะครับที่ผมบอกว่าราคา สองแสนสองหมื่น กับการเก็บงานแบบนี้เอาไปใช้งานยาวๆแบบนี้ผมว่าคุ้มนะครับและก็ สองแสนสองหมื่น นี้เรารวมบริการจัดส่งให้ท่านฟรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีของแถมนะครับมูลค่า เจ็ดพัน กว่าบาทเป็นชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงนะครับคือให้ท่านนะครับแบบครบครันเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะครับรายการนี้นะครับก็คือ สองแสนสองหมื่น ผมเชื่อมั่นว่าอาจจะอยู่ไม่นานนะครับเรื่องอัตราความลงความเร็วก็คือปั๊มเฟืองเรารู้เรารู้อยู่แล้วนะครับอาจจะให้เกินเจ็ดเต็มสิบก็คงจะน่าเกลียดอยู่ในเกณฑ์หกเต็มสิบความเร็วความไวอาจจะไม่ตอบสนองดีนักแต่เรื่องของความอึดความคงทนเนี่ยถือว่าเป็นอันดับท็อปๆเลยนะครับสำหรับสาย KOMATSU แล้วก็รวมไปถึงนะครับเรื่องของความคงคล่องคงคล่องตัวก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดเต็มสิบเนื่องจากเป็นรถท้ายยาวนะครับแต่อัตราในการซ่อมแซมการซ่อมบำรุงการสมรรถนะตัวนี้อาจจะสิบเต็มสิบเลยนะครับแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับอ่านะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมานะครับช่องทางนะครับเบอร์โทรศัพท์ผม ไอ ดี ไลน์ YouTube Facebook นะครับทุกช่องทางติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็ทางร้านเรานะครับก็คือฝากไว้นิดนึงนะครับจำหน่ายอะไหล่ด้วยนะครับครบวงจร ท่านใดนะครับสนใจหัวสว่านเจาะดินเครื่องตัดหญ้าหัวแยกคอนกรีตเกียร์ยางแท็กยางแท็กเหล็กอุปกรณ์สลงสลักวงบูทสายไฮดรอลิกทุกอย่างเนี่ยเรามีทั้งหมดนะครับทรงซีเลยมีหมดนะครับติดต่อมาได้เลยครับรวมไปถึงสติกเกอร์เราก็มีนะครับท่านใดนะครับติดต่อมาได้เลยครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผมอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ